สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงกระดูกหมูใส่ชะอมกันค่ะ ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะ จะมีตะไคร้นะคะประมาณสองหัวนะคะ แล้วก็กระเทียมประมาณ สิบห้ากลีบนะคะ แล้วก็ จะเป็นหอมหัวแดงใช้ประมาณห้าหัว แล้วก็พริกนะคะ จะใช้ประมาณอันนี้จะใช้ประมาณ ยี่สิบห้า เม็ดนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ก็จะมีเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีชะอมนะคะแล้วก็หมู ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกันก่อนนะคะตำเครื่องก็จะตำตะไคร้ให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็จะตำกระเทียมพริกแล้วก็หอมหัวแดงแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ไปตำกันเลยค่ะ ครกนะคะ ถ้าใช้เป็นครกหินนะคะ จะตำได้ง่ายกว่านะคะ ค่ะหลังจากเราตำเครื่องทุกอย่างรวมกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะไปผัดกันนะคะ เปิดกระทะ ก็ใส่น้ำลงไปผัดนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ใช่ใส่น้ำ เดี๋ยวรอ น้ำมันร้อนเดี๋ยวเราใช้เอาเครื่องลงไปผัดนะคะ เอาเครื่องลงไปผัดนะคะ ผัดเครื่องจนหอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อหมูตามลงไปนะคะ กลิ่นหอมมาก ใส่หมูลงไปผัดค่ะ รอหมูสุกสักพักนึงแล้วก็เอาน้ำนะคะ ใส่เข้าไปในครกประมาณนี้ ก็ล้างครกแล้วก็ใส่ เทใส่ไปในกระทะเลย นี้รอต้มสักพักนะคะ ให้ น้ำ เครื่องที่เราตำเข้าไปในเนื้อหมู เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยนะคะ นี่นะคะ พอหม้อเดือดแล้วเราก็จะใส่ผักชะอมลงไปนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม รอสักพักนะ รอมันเดือดสักพักเดี๋ยวก็ เรียบร้อย อันนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะแกงหมูใส่ชะอม